เจ้าของบริษัทยกมือกันใหญ่เลยพอไกด์บอกว่าองค์จูอย่ายกมือลงหมดเลย นะอ่ะเรามาตอบกันนะครับ ทุกวันนี้ในโลกนี้ รวมกลุ่มกันเยอะแยะหมด ไม่มีประเทศไหนที่เมื่อตั้งประเทศแล้วไม่มีกลุ่มที่จะเข้าไปเป็นสมาชิก พม่าเพิ่งเปิดประเทศ อย่างนั้นพม่าก็อยู่ในสองกลุ่ม กลุ่มแรกคืออาเซียน เห็นไหมกลุ่มที่สองคือบิมสเทคบิมสเทคก็คือกลุ่มที่มี7ประเทศมีประกอบด้วย บังกลาเทศ อินเดีย นะครับพม่านะครับ ศรีลังกาประเทศไทยภูฏานแล้วก็เนปาล มี7ประเทศนะที่อยู่ในกลุ่มบิมสเทคซึ่งพม่าเป็นสมาชิกอยู่ ดังนั้นทุกวันนี้ไม่ว่าประเทศไหนก็ตามเมื่อเป็นประเทศนั้นจะต้องมีกลุ่มที่เข้าไปอยู่ และกลุ่มนี้คือกลุ่มการค้าระหว่างประเทศ เช่นไทยเราเป็นสมาชิกอาเซียน เป็นสมาชิกบิมสเทคเป็นสมาชิกกลุ่มเอเปกเป็นสมาชิกกลุ่มอาเซม เป็นสมาชิก WTO เห็นไหมครับประเทศไทยก็เป็นเฉพาะสมาเนี่ยเราก็มีตั้ง 4-5 กลุ่มแล้วนะ การรวมกลุ่มกันของแต่ละประเทศทุกวันนี้นั้นรวมกลุ่มเพื่ออะไรเพื่อส่งเสริมการค้าซึ่งกันและกัน นะครับรวมกลุ่มเพื่อเพิ่มศักยภาพสมาชิกในกลุ่มและในภูมิภาครวมกลุ่มเพื่อกีดกันคู่แข่งขันในการค้า กีดกันยกตัวอย่าง เมื่อประมาณสัก2 ปีกว่าที่แล้วมา โอบามาประธานาธิบดีสหรัฐเพิ่งรับตำแหน่งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายน ประมาณต้นปี โอบามาบินมาประเทศไทย และโอบามาบินมาก็ไปเที่ยววัด โพ จากนั้นตอนบ่ายก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว นึกภาพออกไหม แล้วตอนเย็นก็ไปคุยคุณยิ่งลักษณ์นายกคนสวยเรา และคำถามหนึ่งที่โอบามาถามคุณยิ่งลักษณ์ก็คือว่า What do you think about TPP TPP ก็คือกลุ่มการค้าที่อเมริกาเป็นผู้นำในการตั้งมีทั้งหมด 12 ประเทศเป็นสมาชิกและมีผู้สังเกตการณ์ 3 ประเทศ ก็ถามคุณยิ่งลักษณ์ว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับ TPP ยิ่งลักษณ์ก็ตอบแบบตามโพย We are interested คือเราสนใจแต่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นแต่บอกฉันสนใจประเทศไทยสนใจกำลังคิดอยู่ นี่คือจบฉากวันที่หนึ่งวันรุ่งขึ้น เหวินเจียเป่านายกรัฐมนตรีของจีนบินมาเข้าเฝ้าอยู่เช่นเดียวกัน นึกออกไหม2 วันติดกันเนี่ยวันรุ่งขึ้นเหวินเจียเป่าบินมาแล้วก็ เฝ้าเจ้าอยู่เสร็จแล้วก็ไปเจอคุณยิ่งลักษณ์ตอนเย็น ก็ถามคุณยิ่งลักษณ์ทำนองว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับอาเซ RCEP ก็คือ Regional นะครับ Economic Comprehensive Partnership ก็คือกลุ่มการค้าซึ่งมีอาเซียนบวก 6 ซึ่งจีนพยายามที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเอาอีก 5 ประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างที่ผมพูดไปเมื่อเช้านี้กลุ่มนี้มีประชากรรวมกัน 3,400 ล้านคน มี GDP รวมกันตั้งแต่ 27% ของ GDP โลก นะครับ จีนก็อยากให้ประเทศไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาเซียน คุณยิ่งลักษณ์ก็ตอบแบบนี้ก็ตอบคุณโอบามาเลย เราก็คิดอยู่นะ we are thinking about it เราคิดอยู่แต่ไม่บอกว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิก เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญต้องรักษาดุลอำนาจในการค้าระหว่างอาเซียนกับ TPP โดยผมเกี่ยวข้องศึกษาทั้งสองกลุ่มนะครับเพราะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศทุกวันนี้ถึงต้องมีการจับคู่กันเพื่อกีดกันการค้ากลุ่ม นะครับอันนี้คือที่มาที่ไปนะครับคราวนี้ ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มในการค้ามีหลายอย่าง ที่แน่ๆก็คือหนึ่งสิทธิประโยชน์ภาษีอากร มีกลุ่มไหนไหมครับที่รวมกันแล้วไม่ยกเว้นภาษีอากรให้กันไม่มี ทุกวันนี้เวลารวมกลุ่มกันก็ต้องคุยเรื่องเกี่ยวกับยกเว้นภาษีอากรกันยังไง นะครับนี่คือสิทธิประโยชน์ภาษีข้อที่หนึ่งข้อต่อมาคือสิทธิประโยชน์ภาษีอากรด้านอื่นๆเช่นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางในการขนส่งอย่างเช่นตอนนี้ไทยไปญี่ปุ่นไม่ต้องมีวีซ่า จีนมาไทย3 เดือนต่อ